สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับจะเป็นการสร้าง text แบบที่ 3 นะครับผมนั่นก็คือการสร้างบน shape นะครับ create text นะครับใช้บน รูปทรง มาดูกันว่าเราจะใช้ วิธีการไหนในการสร้างนะครับ ขั้นแรกนะครับเราควรจะมีรูปทรงมาก่อนนะครับ อาจจะเป็นรูปทรงแบบนี้ก็ได้ครับ หรือจะเป็น รูปทรงที่สร้างจาก Pen Tool ก็ได้ครับ หรือจะเป็นรูปทรง อื่นๆนะครับหกเหลี่ยมห้าเหลี่ยมรูปดาวก็ได้นะครับ อันนี้คือรูปทรง ต่างๆที่ผมสร้างขึ้นมาไว้นะครับ การพิมพ์บนรูปทรงนี้นะครับ จริงๆแล้วมันคล้ายๆกัน กับการพิมพ์บน text area นะครับ เพียงแต่ว่า text area เนี่ย พื้นที่ในการพิมพ์จะเป็นรูปของสี่เหลี่ยมนะฮะจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ แต่ว่าการสร้างแบบรูปทรงเนี่ยเราจะสามารถกำหนด text area ได้แบบอิสระเลย ก็คือจะเป็นรูปทรงคล้ายๆกับ ขนมเปียกปูนก็ได้ หรือจะเป็นวงกลมก็ได้หกเหลี่ยมก็ได้ หรือจะเป็นแม้กระทั่ง รูปสายฟ้าฟาดนะครับ ก็ได้ครับ แล้วแต่เลย ตามจินตนาการหรือว่าตามรูปแบบการออกแบบของเราได้เลยนะครับ ส่วนการใช้งานนะครับ หลังจากที่เราสร้างรูปทรงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เอา Type Tool นี่นะครับ มาวางไว้บนนะครับ ขอบนะครับ ขอบของรูปทรง นะครับ ไม่ใช่ตรงกลางนะครับ สังเกตดูดีๆนะครับ ไอคอนถ้าเกิดเราวางไว้ตรงกลาง จะเป็นไอคอนเหมือนตัว i นะครับ เป็น cursor แต่ถ้าเราเอามาวางไว้ตรงขอบนะครับ มันจะเกิดเป็นเหมือนจุดไข่ปลาวงกลมนะครับ ล้อมรอบตัว cursor นะครับ จากนั้นก็คลิกลงไปเลยครับ พอเราคลิกลงไปเสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะเริ่มต้นพิมพ์ได้เลยครับ อันนี้ผมก๊อปเลยดีกว่านะครับ จะได้ง่าย จะสังเกตว่ามันจะตัดขึ้นบรรทัดใหม่ โดยอัตโนมัติเลยนะครับ อันนี้ผมก๊อปไว้ก่อน ส่วนตัวที่2นะครับ อย่างนี้นะครับ ก็ทำเหมือนเดิมนะครับผมใช้ Type Tool นะครับ เลือกเครื่องมือ Type Tool แล้วก็มาจิ้มบนขอบนะครับ แล้วก็เริ่มต้นพิมพ์เลยครับ ต่อมานะครับ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกัน หรือแม้กระทั่งรูปทรงนี้นะครับผม นี่นะครับ เทคต่างๆก็จะพิมพ์ในรูปทรงที่เราสร้างขึ้นมานะครับ นี่คือการสร้างบนรูปทรงครับ
สำหรับวิดีโอนี้มีเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ